สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้เบิดชัยมีบอนสีมาแบ่งปันนะครับ นี่ครับผม อันนี้แบบสวยๆเลยนะครับ วันนี้คัดหน้าสวยๆมาให้เลยนะครับ ดู ทองทองเหลืองๆทั้งนั้น นี่ครับผม หน้าทอง นี่ โอ้บอนกาบสวยๆเลยนะครับ นี่ พญามัจจุลินนี่ครับ สวยเนาะ เดี๋ยวขอดึงกล้องออกมาก่อน นี่ครับผม นี่ พญามัจจุลินทุกท่านดูกัดสีสวยงามแล้วนะครับ ดู สุดยอดต้นโตนะครับเนาะกระถาง8 นิ้วเดี๋ยววันนี้มาแบ่งปันให้นะครับ ก่อนอื่นขอแจ้งค่าส่งก่อนนะครับ ทุกท่าน ค่าส่งก็ เหมาเหมานะครับเนาะ50 บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางก็เหมาเหมา60 บาทนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้มีแค่นี้นะ มีอีกนะครับ มีอยู่ตู้นู้นนะครับ เดี๋ยวขอถ่าย4ต้นนี้ก่อนนะครับ เรามาเริ่มต้นแรกกันเลยทุกท่าน นี่ อันนี้คือ มณีล้อมเพชรนะครับเนาะ แผงเป็นสีทองนะครับ สีทอง มณีล้อมเพชรสีทองเหลืองนะครับ เหลืองทุกใบนะครับ อันนี้ขอราคาหน่อยนะครับ อันนี้อยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วนะครับ ต้นนี้ขอในราคา180 บาทนะครับ180ครับ อันนี้คือแผงเหลืองแล้วก็ ใบแบบกลมๆใบป้อมๆนะเขาเรียกใบป้อมๆเนาะ ต้นนี้ขอเลยนะครับ ใบป้อมๆ <laughs> ตอนนั้นทำไมขายถูก แต่อันนั้นคือมันแผงอีกอย่างหนึ่งแต่อันนี้คือแผงสวยเลย อันนี้แผงแบบทองเลยนะครับ ดู ใบป้อมๆทองๆเลยนะครับ ทรงเตี้ยๆนะครับ กระถาง 5.5 ทรงเตี้ยๆไม่สูงนะครับเนาะอันนี้แผงแปลกเลย ขอ180 บาทนะครับ180นะครับ ต่อไปกระถางที่2นี่ อันนี้เป็นณเมืองนนท์แผงแปลกเลยนะครับทุกท่านณเมืองนนท์หน้าทองนะครับณเมืองนนท์หน้าทองดู ทองนะครับ ทุกใบเลยนะครับนี่ณเมืองนนท์หน้าทองนะครับ ขอในราคา180 บาทเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็180นะครับณเมืองนนท์หน้าทองเลยนะครับ ทุกท่านดูสวยงาม สวยจริงๆนะครับเนาะไม่ค่อยมีนะหน้าเนี้ยแล้วดูใบแบบมนๆป้อมๆด้วยนะครับ แผงแปลกเอาไปต่อได้เลยนะครับ180ครับ180 บาท ต่อไปครับผม เดสตินีหน้าทองครับดู ทองฮาร์ปมาเลยนะครับแล้วนี่มีป้ายเขียวอ่อนมาด้วยนะครับนี่ เดสตินี่หน้าทองนี่ครับด่างตั้งแต่ใบแรกนะ ต้นโตนะครับดู ต้นโตแล้วนะครับ กระถางนี้ ขอที่200 บาทนะครับสำหรับเดสตินี่หน้าทองนะครับทุกท่านดู ทองฮาร์ปมาเลยนะครับ ขอในราคา200 บาทนะครับ200 บาทสำหรับ เดสตินี่นะครับไม่ควรพลาดเลยต้นโต เอาขึ้นกระถาง10 นิ้วหรือว่า กระถาง8 นิ้วได้เลยนะครับเนี่ยทุกท่านแล้วอันนี้ก็ด่างเขียวอ่อนมาด้วย จริงๆอันนี้ก็หน้าทองนะ นี่แต่มันหนาวนะครับมันเลยกลืนไปนะครับเนาะนี่ เดสตินี่หน้าทองนะครับทุกท่าน200 บาทนะครับ ต่อไปครับผมนี่ พญามัจจุริน พญามัจจุรินนะครับเนาะบอนกาบสวยๆกัดสีสวยๆเลยนะครับดูครับ โอ้โห หนักเนาะกระถาง8 นิ้วครับทุกท่าน กระถาง8 นิ้วครับอันนี้ เอาไปทำแม่พันธุ์ได้เลยนะครับหรือใครจะเอาไปผ่าก็ผ่าได้เลยนะครับเนี่ย8 นิ้วล้นๆนะครับเนาะทรงสวยๆกัดสีสวยๆนะครับทรงแปลกๆนะครับดู นี่ครับผมพญามัจจุรินนะครับ บอนแรในตำนานเลย กระถางนี้นะครับไซส์แม่พันธุ์ขอในราคา550 บาทนะครับ550ทุกท่าน นี่ครับ เลี้ยงนอกตู้ได้เลยสบายนะครับอันนี้ก็เลี้ยงนอกตู้ได้สบายเลยเนี่ย <coughs> ก้านทรงแข็งแรงนะครับเนาะพญามัจจุรินกัดสีมาสวยนะครับขอในราคา550 บาทแล้วกันนะครับ550ดูครับดำชมพู นี่กัดสีเต็มที่เลยนะครับเนาะสวย แล้วก็อันนี้ก็ อันนี้เริ่มกัดสีอันนี้เริ่มกัดสีดูเรืองแสงด้วยนะสีเรืองแสงด้วยนะทุกท่านดู เรืองแสงสวยๆเลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูตู้อื่นกันบ้างนะครับเนาะตู้นี้ก็มีอยู่4ต้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูตู้อื่นกันบ้างนะครับนี่ครับทุกท่านตรงนี้มีอีก3กระถางนะครับเนาะเริ่มกันด้วย นี่เลยนะครับ บอนเหลืองบอนเหลือง <laughs> ไม่รู้ชื่ออะไรนี่ครับเหลืองเหลือง วันนี้วันจันทร์สีเหลือง <laughs> วันจันทร์บ้าบออะไรเราวันนี้วันศุกร์นะครับเนาะ บอนเหลืองไม่รู้ชื่ออะไรนะครับ บอนเหลืองกระถางนี้เอาไปที่ เท่าไหร่ดี150 บาทนะครับ150นี่กระถาง 5.5 นิ้วนะครับใครชอบสีเหลืองเม็ดแดงๆนะครับเอาไปเลยนะครับ150 บาทนะครับสำหรับบอนเหลืองนะครับทุกท่านนี่ครับบอนเหลือง เนาะสวยนะ มีเม็ดสีแดงด้วย <laughs> สีเหลืองๆนะครับ ต่อไปครับผม นี่โวคาโน่ นี่ครับโวคาโน่ต้นโตแล้วนะครับ ดู กระถาง 5.5 นะครับนี่ สวยๆเลย ด่างนะครับเนาะดำๆแดงๆโวคาโน่วันนี้ขอที่ 150 ก็พอนะครับโวคาโน่150 บาทนะครับ ทุกท่านนี่ครับผม สวยเลยนะครับเนาะ ด่างมาแล้วนะครับ ด่างออกดำๆนะครับดำๆแดงๆนะครับสำหรับโวคาโน่150 ครับ กระถางที่ 1 นะครับ ต่อไปครับผม โวคาโน่นี่ 150 ครับต้นโตนะครับนี่ครับ เลี้ยงนอกตู้ก็ได้นะครับเนาะ โตๆแบบนี้เอาเลี้ยงนอกตู้ได้แล้วนะครับนี่ โวคาโน่150 เหมือนกันนะครับ ด่างนะครับ ด่างดำแดงนะครับ เลี้ยงโตๆไปนี่สวยนะครับสำหรับ โวคาโน่นะครับ นี่ครับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต้นโตๆ ใหญ่ๆไซส์สวยๆเลยนะครับเนาะ สีเหลืองเหลืองแสงเหลืองออกเขียวๆอันนี้ นี่ครับสนใจต้นไหนก็ทักเฟซทักไลน์มาตรงนี้ได้เลยนะครับ ทุกท่าน นี่ครับเบิดชัยก็ทิ้งช่องทางติดต่อให้แล้วนะครับ บนมุมซ้ายมือของหน้าจอนะครับเนาะ บน มุมซ้ายมือของหน้าจอนะครับ ผมก็ให้ช่องทางติดต่อไว้แล้วทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์เบอร์ add ไลน์นะครับ เอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ